ทุกคนได้ยินเสียงไหม ใครมาวะ เฮ้ย ใครวะนั่นอะ ใครวะ เรียกผมเหรอ ผู้หญิงหรือเปล่านั่นอะ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้ผมจะกลับไปที่ห้างเก่านะทุกคน ห้างที่รอบที่แล้วผมเจอคนที่มันทำเสียงแปลกๆ แล้วก็มีฝูงลิงวิ่งตามมันมานะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะไปแบบเงียบๆนะ ไปซุ่มดูเหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้ผมจะไม่เรียกจะไม่ทักนะ จะดูว่าไอ้คนนั้นอะมันหาอะไรหรือว่ามันเป็นใครกันแน่นะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็มาเป็นช่วงเช้าเลยนะ ก็เป็น9 โมงกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่นะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม มันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอก ผมจำได้อยู่นะ รอบที่แล้วผมวิ่งลงมาช่วงนี้แหละ ไม่มีนกด้วย จะไปแบบไปเรื่อยๆนะ โอ้ยุงเยอะ น่าจะไม่ไกลจากตรงนี้ ไปเรื่อยๆนี่ไงทางเรียบเลย ไม่เจอใครเลยนะตรงนู้นนะทุกคนตรงนู้น เดี๋ยวเข้าไป ไกลกว่านี้โอ้แต่ยุงเยอะ มันอยู่ฝั่งนู้นนะที่ผมเจอ ไม่มีอะไรเลย แต่แป๊บ เราต้องนั่งเฝ้าดูก่อนนะ เผื่อว่ามันแอบอยู่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ แต่ต้องนั่งเฝ้าดูก่อน รอบที่แล้วผมเจออยู่ตรงนู้นเลยนะตรงข้ามนี้เลย จะเจอใครเปล่าวะ เงียบนะ รอบที่ผมเจอมันเดินมาตรงนั้นแหละ รากไม้เต็มเลยนะ ต้นไม้มันแปลกๆนะทุกคนดูเลย แบบมันรากมันเยอะมากเลยนะ ก็ฝั่งนู้นนะเหมือนผมเห็นเป็นถังหรือว่าอะไรไม่รู้เขียวๆนู่นนะเห็นปะ กระมังเหรอ คล้ายๆอยู่นะ ไม่น่าจะมาว่ะ เดี๋ยว ผมจะตั้งกล้อง ตรงนี้นะ แล้วก็หาที่แอบ ดีกว่า หรือว่านั่งใกล้ๆนี่แหละ แต่จะตั้งกล้องให้ทุกคนดูนะ ดูจุดๆนู้นไว้เลยนะ ต้องรอดูกันไปก่อนนะทุกคน ผมว่ามันจะมาหรือเปล่า หรือว่ามันมา มันเช้าเกินไปหรือเปล่า ฮะ เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ใครมาวะ เฮ้ย ใครวะนั่นอะ ใครวะ เรียกผมเหรอ ผู้หญิงหรือเปล่านั่นอะ เหมือนเรียกผมเลยเนาะ ฮะ เอ้า ทำไมไม่เข้ามาคุยวะ แป๊บนึงนะ แต่เมื่อกี้เหมือนผมเรียกผมนะ แป๊บนึง เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ โอ้ย ผมล้ม ผมล้ม แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับผู้หญิง ใช่ไหม คล้ายๆกับผู้หญิงนะ แป๊บนึงเดี๋ยวนุ่นมาเปล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยตามเลย ดูชัวร์ๆกันเผื่อว่ามันแอบอยู่ ทุกคน ที่ผมดูหรือว่าผมถ่ายคลิปรอบที่แล้วนะที่ผมไปดู ทุกคนเม้นใช่ไหม ตุ๊กแกอีกแล้วนะ ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ผมไปอ่านเม้นที่ไปอ่านเม้นใช่ไหม ก็คือมีหลายท่านมากบอกตุ๊กแกทักอะไรประมาณนั้นนะ โอ้ยทุกคนเอ้ยเหมือนจะเจอของดีซะละ เอาไงต่อเนี่ย คือ ตอนแรกผมไม่เอะใจนะตุ๊กแกทักแล้วก็มาเจอแบบนี้นี่คือมันทำให้ผมแบบอดคิดไม่ได้นะทุกคน ก็คือแบบ ตอนแรกผมไม่รู้เลยนะว่าตุ๊กแกทักมันจะแบบเกิดอะไรแบบเจออะไรขึ้นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่นี่คือ แปลกๆแปลกๆรู้แค่ว่าแปลกๆ เมื่อกี้มันมาเรียกผมตรงนี้เลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าคนหาปลาแบบ หายิงปลาหาดำปลานะแบบเรียกกันแบบเนี้ย ใช้เสียงฮู้แบบเนี้ยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอผมได้ยินเสียงเดินมาปุ๊บผมก็มองมองแต่มัน กิ่งไม้บังมันเยอะไงนู่นผมอยู่ตั้งแต่ตรงนู้นผมส่องมาเห็นไม่ชัดนะ เห็นอยู่แค่ตรงนี้แหละเห็นอยู่ประมาณตรงนี้นะ จะเงื้อมองผมช่วงเนี้ย เอาไงต่อ แล้วไปไหนไม่รู้เนี่ย ดูก่อนดูก่อน น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ แอบอยู่ตรงไหน หรือว่าลงไปด้านล่างนู้นละ ตอนแรกผมว่าจะตามนะแต่ผมได้ยินเสียงตุ๊กแกตัวเมื่อกี้นี่คือ ไม่ค่อยอยากตามเท่าไหร่เลยอะ ไม่เห็น ตกใจเลยเสียงนกร้องนะ ซ้ายขวาดูให้ดีเลย ตุ๊กแกมันอยู่ไกลนะ มันน่าจะไม่ใช่ อยู่ค่อนข้างไกล แต่ตอนนี้คือ ผมรู้สึกกลัวว่ะ โอ้ มันด้านหลังนี่ผมร้องอย่างเงี้ยเนี่ย จังหวะเนี้ย ไม่ค่อยโอเคว่ะ มาตรงนี้ทีไรแบบทำให้ผมขนลุกทุกทีเลยนะทุกคน ก็รอบที่แล้วอ่ะ เจอไอ้ผู้ชายคนนั้นที่มันทำเสียงอะไรนั่นอ่ะ คือผมได้ยินขนผมลุกเลยนะ แต่รอบนี้คือ ตอนแรกผมจะไม่อะไรแล้ว แต่ตุ๊กแกมันดันร้องอะดิ เออ ไปดีกว่า แต่กลัวลงไปแล้วเจอดิ เพราะว่านี่เป็นทางกลับผมด้วยนะ ว่าทางเดินกลับผมนั่นเองนะ ไม่เป็นไร แต่ทุกคน คลิปนี้ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมขอออกจากที่นี่ก่อนเพราะว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ไป